การตัดสินใจอะไรก็ตามในตอนนี้ของคุณผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณหน่อยสำหรับคนที่ผ่านมาจากคลิปแรนดอมวันนี้ แต่มีความรู้สึกว่ามันเป็นการตัดสินใจแบบเงียบๆนะคะ ไม่ได้แบบบอกใครไม่ได้ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง เป็นเรื่องที่คุณคิดตกผลึก แล้วก็ตัดสินใจเพียงลำพังคนเดียวอ่ะทีนี้มาดูกันว่าแล้วการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณนะคะ ผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างไรใช่ปะใช่ปะว่าหัวข้อนี้ปะว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร แต่มีความรู้สึกว่า ผลลัพธ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณคาดเดาได้อยู่แล้ว คุณรู้อยู่แล้วที่คุณตัดสินใจแบบเนี้ยเพราะผลลัพธ์มันจะต้องเป็นแบบที่คุณอยากให้เป็น นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าผลลัพธ์มันจะเป็นไปตามที่คุณคาดคิด เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมั่นใจว่าการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรกับคุณ คุณก็เชื่อมั่นในมันได้เลย เพราะว่าตัวคุณรู้ดีกว่าใครว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ และอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ ผลลัพธ์ของการตัดสินใจของคุณเป็นสิ่งที่คุณจะรับผิดชอบมันได้อย่างแน่นอน และเตยมีความรู้สึกว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาที่เหลือของคุณไปเลยนะคะ